สวัสดีค่ะลูกค้า KanniiAIA นะคะ วันนี้มานำเสนอแบบประกันค่ะ เพศชายอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ ความคุ้มครองอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ ลูกค้าชำระเบี้ย ยี่สิบ ปี คุ้มครองถึง เก้าสิบเก้า ปีนะคะ ราคาเบี้ยหลักที่ต้องชำระ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะ สัญญาเพิ่มเติม หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสี่ บาทนะคะ รวมเบี้ยที่ต้องชำระทั้งสิ้นต่อปีนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ลูกค้าชำระเบี้ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง นะคะ จนถึงอายุ สี่สิบหก นะคะ จำนวน ยี่สิบ ปีนะคะ คุ้มครองจนถึงลูกค้าอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ สัญญานี้สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ ยอดลดหย่อนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะ ฐานภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชำระเบี้ยจนถึงอายุ สี่สิบเอ็ด นะคะ หลังจากนั้นพักชำระเบี้ยนะคะ ความคุ้มครองยังอยู่เท่าเดิมนะคะ จนลูกค้าอายุ เก้าสิบแปด ปีนะคะ ได้รับเงินคืนสัญญา หนึ่งแสน บาทนะคะ สัญญาเพิ่มเติมก็จะมี เอ ไอ อุบัติเหตุนะคะ สองแสน บาทนะคะ หากเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุจ่ายเพิ่มอีก สองแสน นะคะ รวมเป็น สามแสน กับทุนเดิมนะคะ อันนี้สูญเสียแขนขาตา รวมสองแห่งนะคะ จ่าย สองแสน นะคะ อันนี้สูญเสียข้างเดียวนะคะ จ่าย แสนสอง นะคะ อันนี้สูญเสียนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้ข้างเดียวกันนะคะ จ่าย ห้าหมื่น ค่ะ แต่ถ้าหากอุบัติเหตุนั้นเกิดจากภัยสาธารณะนะคะ จ่ายเพิ่มจากวงเงินเดิม สองเท่านะคะ ตามตารางนี้นะคะ ถ้าเข้าเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยในกรณีอุบัติเหตุนะคะ จ่ายให้ หกร้อย บาทนะคะ สูงสุดถึง ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ อันนี้ตารางความคุ้มครองนะคะ เนื่องจากทุพพลภาพนะคะ จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าทุพพลภาพนั้นเกิดจากภัยสาธารณะตรงนี้นะคะ รถเมล์ในลิฟต์ ไฟไหม้อาคารมหรสพโรงแรมนะคะ จ่ายจากเดิม สองเท่านะคะ ตรงตารางด้านล่างนะคะ สองเท่านะคะ อันนี้ Health Cancel นะคะ เป็นตัวที่คุ้มครองมะเร็งค่ะ ซื้อความคุ้มครองไว้ที่ สิบ หน่วยนะคะ จำนวนความคุ้มครองหนึ่งล้านบาทค่ะ ถ้าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งจ่ายหนึ่งล้านนะคะ แต่ถ้าพักษาตัวนะคะ จากการเป็นโรคมะเร็งจ่ายให้วันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จำนวน ห้าร้อย วันต่อ ต่ออายุของผู้ ผู้เอาประกันนะคะ เอช บี Extra ก็คือค่าชดเชยรายได้ในขณะพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะคะ ถ้าลูกค้านอนโรงพยาบาลได้วันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ถ้านอนพักรักษาตัวใน ไอ พี ยู ใน ไอ ซี ยู จะจ่ายเพิ่มจากเดิมเป็น สาม เท่านะคะ ก็วันละ สามพัน นะคะ ถ้าเสียชีวิตจ่ายเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อันนี้จะเป็นค่าผ่าตัดนะคะ ห้าพัน กรณีเป็นโรคร้ายเฉียบพลัน สิบสาม โรคนะคะ จ่าย สองหมื่นห้าพัน ค่ะ แล้วก็จะมีค่ายากลับบ้าน หนึ่งพัน บาทนะคะ อันนี้ เอ็กต้า นะคะ เป็นค่านอนโรงพยาบาล เอ็กต้า นะคะ ของผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในนะคะ ค่า ค่าพักรักษาตัวของผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในนะคะ ถ้ารักษาพยาบาลในกรณีเป็นผู้ป่วยนอกได้ปีละ ห้าพัน นะคะ จะมีค่าล้างไต ค่าเคมีบำบัดนะคะ รังสีบำบัดอีก สามหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็ค่าอุบัติเหตุ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน นี้ต่อ ต่อการบาดเจ็บหนึ่งครั้งนะคะ ในกรณีเป็นผู้ป่วยอุบัติเหตุนะคะ โอ พี ดี นอก ส่วน โอ พี ดี ในนะคะ เป็นค่าอาหารกับค่าห้องนะคะ สองพันห้าร้อย แล้วก็ค่าแพทย์ต่อวัน แปดร้อย ค่าแพทย์ทำหัตถการนะคะ แปดหมื่น ค่าหมอดมยาวิสัญญี แปดพัน นะคะ ค่าห้องผ่าตัด หมื่นสองพัน ค่ารักษาพยาบาลอื่นๆอีก สองหมื่น นะคะ อันนี้เป็นค่าเอ็กซเรย์และค่า ค่าแลบนะคะ ค่าตรวจเลือดนะคะ สามพัน ในกรณีที่ลูกค้าไม่มี ไม่มีการเบิกค่าใช้จ่ายในการพักรักษาทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในนะคะ คืนเงินให้กรมธรรม์ รอบละ สองพันห้าร้อย นะคะ ต่อรอบกรมธรรม์นะคะ ถ้าไม่มีการเบิกเลยนะคะ แต่ถ้าหากเสียชีวิตก็ให้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โรคร้ายแรงนะคะ วงเงินความคุ้มครองที่ซื้อให้ หนึ่งล้านบาทนะคะ กรณีแพทย์ตรวจวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงระดับต้นหรือระดับกลางนะคะ จ่าย สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน หนึ่งล้านนะคะ สี่แสนนะคะ แต่ถ้าเป็นระดับรุนแรงระดับสุดท้ายนะคะ จ่าย หนึ่งล้านบาทนะคะ อันนี้เป็นยอดเบี้ยรายปีนะคะ แต่ถ้าหากลูกค้าสนใจ ที่จะชำระเบี้ยเป็นรายเดือนนะคะ เดี๋ยวจะคำนวณให้นะคะ ราย รายเดือนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ถ้าหากลูกค้าเข้าโครงการนะคะ เอ ไอ เอ Vitality นะคะ ลูกค้าจะได้รับส่วนลดนะคะ จาก จากค่าเบี้ยนะคะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวจะลองคำนวณให้นะคะ เอ ไอ เอ Vitality ก็หมายถึงว่าหากลูกค้าเข้าตามโปรแกรมแล้วก็ออกกำลังกายตามที่โปรแกรมกำหนดนะคะ จะลดค่าเบี้ยสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ ก็จะมีออกกำลังกายตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ทานอาหารคลีน อาหารสุขภาพนะคะ มันจะมีตารางแจ้งให้ว่าเราจะต้องทำอะไรนะคะ จากนั้นเราก็ส่งข้อมูลเข้าไปในแอปพลิเคชันนะคะ ลูกค้าสามารถโหลดโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็กรอกข้อมูลไปได้เลยนะคะ มันจะเก็บแต้มระหว่างของตัวเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเข้าโครงการที่ว่าจะลดลดได้เดือนละจาก หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ลดปีแรกเข้าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าปีที่สองที่สามลูกค้าเก็บแต้มได้ตามตามระบบกำหนดนะคะ ก็จะลดเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถ้าลูกค้าไม่ทำเลยนะคะ ยอดเบี้ยก็จะมากลับมาจ่ายที่เท่าเดิมเดิมคือเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ถ้าถ้าถ้าไม่ออกกำลังกายหรือว่าไม่ไม่ up level เลยนะคะหากลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่พี่ KanniiAIA ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองคำนวณให้เป็นแบบรายปีดูนะคะว่าว่าจะเหลือที่ปีละเท่าไหร่นะคะ จากเมื่อกี้รายปีนะคะ เป็น หมื่นเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด นะคะ ถ้าถ้าเราเข้าร่วมโครงการก็จะลดลดเหมือนกันนะคะ แต่แต่ถ้าเราจ่ายเป็นรายปีจะถูกกว่ารายเดือนนิดนึงนะคะ อ่าก็จะเหลือที่ หมื่นหกสองแปดหนึ่ง นะคะ ชำระเบี้ยรายรายปีนะคะ นี่อันนี้รายปีรายปีที่ที่ยังไม่ลดลดโปรแกรมนะคะ เป็นหมื่นหมื่นเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจ่ายจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ มันมันจะราคาสูงขึ้นนิดนึงนะคะ จากจากอัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเป็นรายเดือนก็เพิ่มประมาณพันหนึ่งนะคะ เนี่ยรายเดือนแล้วบวกมาเป็นเป็นปีก็จะได้หนึ่งแปดสี่ เก้าสามนะคะ ยังไงถ้าหากสนใจโปรแกรมนี้ก็ติดต่อได้นะคะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจนะคะ สวัสดีค่ะ